เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เราจะไปขยี้ สิบสอง วินาทีแห่งความฟิน ตัวอย่างแรกของละครเรื่องกะรัตรัก จะฟินเบอร์ไหน เราไปขยี้กันค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ละครกะรัตรักพระนางเจมส์จิแอนทองประสม ปล่อยภาพเพิ่มเติมและตัวอย่างแรกออกมาแล้วนะคะ ถึงจะแค่ สิบสอง วินาที แต่ก็เป็น สิบสอง วินาทีแห่งความฟิน ไปขยี้กันค่ะ ถึงจะมีความยาวแค่ สิบสอง วินาที แต่ต้องบอกว่าเป็น สิบสอง วินาทีแห่งความฟินค่ะ สำหรับตัวอย่างแรกละครกะรัตรักของผู้จัดคิงสมจริง พระนางเจมส์จิแอนทองประสม เพราะทำให้ได้เห็นเคมีของทั้งกะรัตกับไอที่แฟนๆหวีดหนักมาก ยังไม่หมด ผู้จัดและนักแสดงยังปล่อยภาพโปสเตอร์ละครออกมาเพิ่มอีก สาม ภาพค่ะ ซึ่งดีงามละมุนสุดๆ พร้อมแคปชั่น รักนี้จักรวาลจัดให้ หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าหมายถึงอะไร จะขยี้ให้ฟังค่ะ ก็หมายถึงความรักของกะรัตและไอที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แต่จักรวาลก็บันดาลให้เกิดขึ้น เป็นยังไงล่ะคะ งานนี้พระนางจะตื่นเต้นขนาดไหนที่ใกล้จะได้ชมละครกันแล้วไปฟังกันค่ะ
ถ้าแฟนคลับแอนเขาก็ชอบแหละอะไรเงี้ยเห็นแค่นี้เขาก็ชื่นใจกันแล้วอะแต่ของเจมไม่รู้อาจจะไม่พอใจเลยเพราะว่ามันน้อยไป
พอใจครับ คืออันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มเพราะว่าเราจะได้ให้เห็นว่าละครของช่องสามเราตอนปลายปีมีอะไรบ้าง แต่ว่าเขาก็เห็นแค่เนี้ยเขาก็กรี๊ดกร๊าดแล้วนะครับ
อะไรนะคะ ก็ดีไหมอะก็โอเคนะ
จริงๆมันก็เป็นเคมีที่แบบที่ที่ใหม่นะครับ ผมคิดว่าแล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่แบบคือพี่แอนเขาแบบด้วยความที่อายุเยอะไปแล้ว แบบมีสามีมีลูกแล้วแล้ว
อืม
ในเรื่องหมายถึงหมายถึงในเรื่องแล้วก็มาเจอกับเด็กฝึกงานอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบแปลกตาดี
แอนไม่ได้เล่นละครมานานมากบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยว่าแอนคือใคร
รู้จัก
เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะแอนว่าเรื่องนี้น่ารักค่อยๆดูไปจะเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนมีความสุข
งานนี้แอบกระซิบให้ว่าอดใจรออีกหน่อยค่ะ เพราะอาทิตย์หน้าน่าจะได้ดูตัวอย่างละครกะรัตรักแบบเต็มๆแล้วค่ะ ไม่มีอะไรมาก อยากจะบอกจักรวาลว่า จัดแบบนี้มาให้บ้างสิคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง